สวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วย
สวัสดีพวกเด็ก
โอ้โหไอ้เหี้ย เอ้ยผมเปิดคลิปจริงนะเนี่ยกูไม่รู้อะแต่กูวิ่งไปบ้านใหญ่อะจังหวะเนี้ยอะ
โอเคกูวิ่งไปสแกนอย่างไฮกราวเลยแบบเน้น
มันกลายเป็นแม่บ้านใหญ่อะ จากตรงนี้ที่ยืนอยู่
ไม่ไกลครับ
ไม่ <coughs> เป็นไรพี่เราไม่ได้ไปแย่งประตูเราจะไปเอาเฮ้ยไอ้เหี้ยมีกล่องเพื่อน
ถ้ามัน
อ่า
ยาม เอา
อย่าแย่งประตูนะแค่
<laughs> ไอ้เหี้ยกู เอ้ยอย่าตอนไหนพี่ตังกวาดคลิปอยู่ ไอ้เหี้ยเอ้ยเขารู้กันหมดแล้วมั้ง
เฮ้ย
เฮ้ยจบแล้วไอ้นั่นจ้ากูตายแล้วพี่ตองผมตายนะ
โอ้ยไวเกิน
ผมโดนละผมโดนไกลๆ20 ฉับ เข้าตู้
มียันอยู่ในบ้านใหญ่ในลึกเลย
ไป ยามีอ่ะยามีอยู่ท่อลึกอ่ะ
โอ้ยเขาเร่งตีกูแล้วนะจังหวะเนี้ยกูต้องหยิบยันมาแต่กู
เฮ้ยเอายันมันได้อีกแผลปะเนี่ย
ไม่ได้
เปลี่ยนมาเนี่ย
นะ
ไปเอายาไปเอายาเดี๋ยวกูไปบล็อกให้เร็ว
แป๊บนึงพี่ใจเย็น
นั่นแหละอีแค่หนึ่งยันหนึ่งแผล
เอ้ย ผมเอาจริงกันนะมาเดี๋ยวเล่นหน้าท่อลึกท่อตื้น
บอก
มาไล่
ท่อ
เฮ้ยยาไอ้เหี้ยยาอยู่นี่ด้วยดาเมโยพี่ต้องผม
แมนยู
ไปหยิบยาดิ
จะฉีดยา ผมจะฉีดยา
ไปหยิบยาดิ
หยิบไปแล้ว
อะไรอ่ะ
มีโฟโต้ปะ
ไม่รู้อ่ะผมมุดมาแล้วนะ
ยัดเข้าไปเลยกดโล่แล้ว
เหมือนจะมีโฟโต้นะ
เฮ้ย
อุ้ยไอ้เหี้ยไม่ทันหวายสัตว์
เฮ้ยเฮ้ย
ไป
เฮ้ยฟาดได้ดิอย่างเงี้ย
ฟาดไปเลยผมปิดประตูด้วย ผมฉีดเอ้าเปิดทำไมอ่ะ
ประตูทำไมมันฉีดเยอะ
เอากูแล้วเอากูแล้วไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยโคตรปั่นเลย
อุ้ยกันตันไอ้เหี้ย
เรียบร้อยรัดกุมเกินอ่ะยามเปิดเหรอเอ้ยเปิด
กันตันไอ้สัตว์
ใช่เหรอพี่เขามีการตันเหรอ
กูพับบ้านใหญ่แล้วกูไปบ้านเล็ก ยังก่อนยังก่อนมั่วมั่วมั่ว
มัว
มั่ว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 วนใหญ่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 
ไม่แต่เรามีคนจีนอยู่ในทีม2 คนนะผมบอกเลยเราสบายแล้วพูดตรงเลย
มั่วมั่วมั่วโอ้กูเล่นวนใหญ่รอบสบายด้วย ไม่ดักรอบกูด้วย
เอา ได้มั่ว เดี๋ยวปักเสร็จเดี๋ยวโยนน้ำไม่ให้วนใหญ่
มั่ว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  มั่วมั่วมั่วโดนทิ้ง
ได้ ไม่เป็นไร
โอ้ย
เอา ถ้ากูก็แค่หลบไปนะ
อะไรเดี๋ยว
มีน้ำ มียันด้วย
กูแย่ว่ะ
อ๋อ
มันแย่นะ
นี่แหละสัตว์
ใครโดนลมควัน
หุบปาก
มุดบ้ามุดบ้า
มุดมุดมุด
มุดจริงบ้ามาเลยรอผมรอเฮ้ยระวังระวังระวัง
จริงมุดจริง แปะ
เราต่อย
แจะลั่นทุ่งโดนกูใบ
แล้วโดนผมส่องหน้าไปทีหนึ่งด้วยเมื่อกี้
เหี้ยเลย
สับศอกสับศอกกูไปเล่นวนเล็ก
เอ้ยกันไกลโอ้ยผมโดน
กันไกลมาเลย <laughs> ไปวนใหญ่ปะที่ทิ้งไว้เอง
มาวนใหญ่วนใหญ่ตึงๆวนใหญ่ตึงๆใช่แล้ว
วนใหญ่เหรอ งั้นเดี๋ยวทิ้งยันคืนให้ทิ้งยันคืนให้
ได้
เดี๋ยวโดนหน้ามากเลย
วา ยไม่โด
เฮ้ยดึงติด
นน้ำไม่โดนน้ำไม่โดนน้ำไม่โดนน้ำ ผมวนใหญ่ผมวนพังผมวนพังพี่ตอง
เฮ้ยนะอีกน่ากินนะ
กูจูตั้งนานแท่นบ้านเล็กยังไม่ขึ้นเลยไอ้เหี้ย
เอ้ยเหี้ยน่ารักที่สุดเลย
เยอะ
เอ้ยเฮ้ยจะโดนน้ำเชื้อ
ฮะ
วะ
เอ้ยเลนเตอร์
และไอ้เหี้ยเปิดคลิปเองเล่นเอง
ทันเหรอ ถามว่าทันไหม
กดกรอบแล้วมันกดกรอบไปแล้วสวย
เขามีการสตัน
เนี่ย
เอาดีเอาไหน
ไงเรื่องของเรื่องอ่ะ
ไม่เข้าละแท่นอ่ะใช้ยาดีกว่าหายาดีกว่า
ผมจิ้ม
นี่ไงแต่กันไม่ได้จากหมัดนี่ไง
หนังปากไปแล้วผมจิ้มหนังปากไปแล้ว ผมลองโดดโอ้ยเฮีย กูแตก
โอ้
ประตูหมดยังบ้านใหญ่อ่ะ
หมดแล้ว
บ้านใหญ่หมดแล้วประตูหมดแล้วบอกแล้วว่าพับหมด
ว้าย ตาย
วะ
อันนี้แค่คอนเทนต์
เออไม่ยอมฟังเนี่ยเราวิ่งมันวิ่งเข้ามาบ้านใหญ่กูเลยวิ่งตาม
บอกแล้วกูเปย์หมดเลยนะบ้านใหญ่อ่ะกูของจริง
เออ เออเข้ามาทำไมฮะพ่อก็มียันก็มี
ไม่ คนเราเกิดมาก็ต้องใช้อยู่แล้ว
เออ
ผิดที่เรามาช้าไปไง
กับสิ่งที่ฉันเป็น
ใช่ มันผิดที่เรามาช้าไป
สวัสดีจ้าพี่บวย
ผมจะไม่เสียใจ
ผิดที่กูไม่เห็นเอ้ยเอากูได้ยา
เฮียแล้วชี้ต่อหน้าผีไง
ยาพี่ขวดมาแล้วพี่ขวดเยอะ ยาเมโร
เฮ้ยยามาช่วยแล้วพี่ตองเอ้ยกระตันออกไอ้เหี้ย
เอ้ยกันตันออกไอ้เหี้ย
ไปแล้ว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 
มาแล้วไอ้ปิงอมวิญญาณกู
ยามรอตันอยู่
แดกยาได้รอเหี้ยแล้วเอาดิ
เอายาเปล่าเอายาเปล่า
เอาดิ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 มันเอายามันเอายามันเอายา
ไอ้เหี้ยไม่เอายาไอ้สัส
ไม่เอาเหรอ
ไม่
เฮ้ย
เอ้
กินยา
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอาสะบัด
ยไม่เอาให้กูไม่เอาให้กูเอาไว้ครับกู
ไม่กินมันไม่กินยามันจะเอาคน
give me give me give me heal give me heal กูขอร้องล่ะ
พับตะแกรงพับตะแกรงไปเล่นรู
เล่น ไอ้เหี้ยปิงมันไม่ชุบกูด้วยไงเรื่องอ่ะ
ไปแล้วกลับไปแล้วกลับไปแล้วไม่เอากูเอ้ยไม่กลับไม่กลับ
เออ พี่ตอง จุกฟรีอยู่นะตอนนี้รู้ตัวป่ะ
เออช่างแม่ง
เล่นกี่คน
กูเชื่อจัง
เล่นสองคนพี่
เล่นสองคนพี่
ไอ้มัน
กินข้าวเลยเราไปเล่นเหรอ
จุบคอนเทนเนอร์แล้ว
หนักหนึ่งหนักหนึ่ง
กระตันออกนะผมบอกตรงเลย
ออกอะไรไอเป้มันรีเซ็ตให้เราไม่ต้องห่วง
ก็นั่นแหละ
วันยินนะเฮีย
22% มัน33% มันก็มีความหมายไหม พอเรามองข้าม 33% หรอ
สวยโลแล้ว
ดามอะไรก่อน
<laughs> มียานบ้านเล็กแต่ไม่ให้ใช้นะสวยละ
อุ้ย ไอ้เหี้ย กูตาย
เฮ้ยตายได้ไงพูดตรง
เดี๋ยวไอ้เฮียจุกฟรีขนาดนั้นตายเถอะ
โอ้พี่ตองฟอร์มตกเกิน
โอ้โห
<laughs>
เย็นแม่ ยาก็ได้ใช้ ไอ้เปรต เอ้ยแล้วเพื่อนมันยืนมองแท่นกันทำคุยอะไรเนี่ย
พูด ไอ้เหี้ยสวดแบบบลูทูธเหรอไอ้สัตว์กูขอร้องอะ
อันนี้ลองไปวนใต้นั้นดูดิบนใต้โกดังอ่ะไอ้วนในอู่อะไอ้รถตู้อ่ะลองเล่นดูดิ
แต่
รถฟ้าเหรอพี่
เนี่ยเหรอพี่
เออเนี่ย
รถฟ้าเนี่ยรถฟ้าเนี่ย
รอบเนี้ยแหละ
รถตู้รถตู้รถตู้
เนี่ยรถตู้เนี่ยลองว่าเล่น
มึงมองไปไหน
เล่นได้ลองเล่นดู
ลมควัน
อย่ากันยุงนะเทศบาลฉีดมาไม่ถึง
อ่า
ลมควันแบบบลูทูธ
ร้อย
เฮียโดนมันอ่ะ
ไอ้เหี้ยน้ำมันจะหมดแล้วน้ำมันจะหมดแล้ว
มันไม่โดน มันไม่โดน
แก๊สมัน แก๊สมันจะหมดแก๊สหมดแล้ว
โอ้ย
แก๊สหมดแก๊สหมด
บอกอย่าเทซ่าบอกอย่าเทซ่าอีก
ไป เฮียไปยันไม่ได้ตัด ใครแม่งสรรหาวันสายสิญจน์วะ
วนต่อได้นะเว้ยเมื่อกี้เนี่ยโดนตีแล้วอะ
ผมลงผมแปะยันลงแล้ว ยังก่อนดีกว่า
อันแน่เฮียห่างไปโยนเอาละ
เอาไม่เก็บไปเล่นวนเล็กวะ
เออว่ะ ไม่ผมวนต้องวนรถตู้
แต่ค่อยคิดใหม่
ดาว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 
เอ้ยมีใครตรวจไหมวะกูถามตรงเลย
แดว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 
สวดอยู่สวดอยู่
ไอ้โดนเทศบาลฉีด
บูทด้วยไอ้เหี้ย
<laughs> ไอ้เหี้ยเทศบาลมาฉีดยาแล้ว
โอ้ย
ไอ้เฮียเขาเล็งกันไกลเป็น sniper
ไอเนทแย่เนี่ยมึงตายไปแล้วอ่ะมึงจะโดนแบบ
เออว่ะพี่ผมจะล้มเป็นโดมิโนเหมือนตอน
ตีไปเลย
เออ ล้มเป็นโดมิโนพิซซ่า
โดมิโนพิซซ่า
เหมือนตอนทัวร์อินเดียแน่เลยอ่ะไอ้เหี้ยกูตายละ
อยู่เลย ทัวร์อินเดีย
เฮ้ยตาม
จุกที่อยู่บังกลาเทศเลย
ไอ้ทิ้ง
เอ้ยเอา
ไอ้ผีทิ้งไปรถเหลือง
ไป แล้วทำไมมันไม่ชูพี่ตองวะน่ะมันให้พี่ตองกินทำไม
มันจะเอากูไว้เป็นมอเตอร์
<laughs> ไอ้เหี้ย
อ๋อไม่มี
ไม่มีเขาไม่มีสิ่งนั้น
<laughs>
กูขอร้องแหละ เฮ้ยเหี้ยผีบ้าบ้านเล็กไอ้สัตว์กูว่าแล้วกูนึกว่าเงาเพื่อนสวดไอ้สัตว์เอ้ย
เรียบร้อย อันนี้แย่อันนี้เหลือกี่ทีวะ
พี่ตองบอกให้ผมสองที
กูก็ตายดิ
<laughs> อะไรยังก่อน
เหี้ย กูจะรั่ว
เฮ้ยพี่ตองผมโดด
โดนแน่โดนหยุมหัวแน่
อันแน่ยังก่อน
โดดเลย พี่ต้อง
เฮ้ยเราตามพี่ตองไป
ตอน
ไม่ผมพูดเล่น
พี่หยิบยันปุ๊บแปะเลยไงไปเจอพอดี
หัว
ยันแบบเอ้ยเขาตัดฮิตเอ้ยเหี้ยเขาตัดให้ผมว่า
ไอ้เขาตัดให้อ่ะเขาได้งานมากเลยอ่ะน้ำตาไหลเลยอ่ะ
อุ้ย เดี๋ยวจุ๊บแก้มตูดทีนึงโดดลงไปแล้วโดดคอนเทนเนอร์ไปแล้วไม่ใช่โดดคอนเทนเนอร์
ไอ้เหี้ย เลี้ยวเลยผีเลี้ยวเลย
รถเหลือง
ตัวรถเหลือง
เดี๋ยวกูจุ
โดดรถเลยไอ้เหี้ยมาบ้านเล็กไอ้สัตว์โอ้
๊บแก้มตูดทีนึงนะอย่างงี้
โอ้ยไอ้เหี้ยวันนี้ขวยเอ้ย
มึงจะ mark ไม่ไหวทำกูอ๋อกูรู้แล้วไอ้แยก
เอายันไปรับเอายันไปรับเอายันบันยันบันใจสอง
ใครบ้านสายสิญ พี่ตองบ้านใหญ่มียันไว้พี่
เอ้ยรับก่อนเพื่อนกู
ไปยัง
ไหนวะ
จะตาย
ไงเฮีย
เอามึงเอายาไปโยนให้มันไอ้สัตว์
ทิ้งมามูฮัมหมัด
เฮ้ยมันเหลือเอ้ยมันตามมาตองอ่ะ
เอาไอ้เหี้ยแล้วแดงกันหมดเลย มันเอาพี่ตองนะผมบอกตรงเลย
มีสายสิญจน์กับรอบ
จะตายแล้ววันนี้แล้ว
ป่วยแล้วไม่มีใครตรวจเลยไอ้เหี้ยเอ้ยเพื่อน
ถือยันแปะให้นางถือยันแปะให้นางโอ้ยยาไปฉีดอีกไปฉีดไปฉีดไปบอกไปฉีดไปบอกไป
เฮ้ย ยาผมไม่ฉีดยาให้ ได้ผม กำลังไป
มารนบีมุฮัมมัด
เอาไหนยากูอ่ะ
กูตายแล้วเนี่ย
ยาอยู่ข้างบนมั้ง
โอ้ ห่วยอะไรวะ
แล้ว
ไม่มาเล่นบ้านใหญ่
ไอ้เหี้ย เพื่อนมันอยู่
พี่เบิร์ดขับ
ไอฮีอี
พี่เบิร์ดขับพี่เบิร์ดขับอะไร
ไอฮีอี
พี่เบิร์ดขับอะไรวะ
ไอฮีอี
โอ้
โอ้โห
ภาพ
โอ้โหโอ้โห
ไอฮีอี
โอ้โห
ตัว
พี่ดอมไม่ต้องห่วงผมพูดตรงๆเลยพี่ดอมไม่ต้องห่วง
ต่อยมันให้ได้นะ ปิดปาก โหดมันกันนะ
โอ้ไอ้เหี้ยพังแท่นเละเลยกูไม่สวนแม่งแล้ว
ออกเลยออกแล้ว
ดูเพื่อนให้หน่อยเดี๋ยว
เอา
พี่ดอง เป็นผีน้อยแคสเปอร์เพื่อนที่แสนดีให้หน่อย
ร้องไห้แล้ว
พี่ทอง
เหี้ยอะไรวะ
พี่ทอง
ร้องไห้แล้วต่อ
เอา
กูดูอยู่
ดูให้หน่อย
ก็กูไม่เห็นมันทำเหี้ยอะไรเลยยายกูบอกอะไรวะ
<laughs> มันทำคุยอะไรกันด้วยเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย
ยามจูอยู่ยามเพิ่งเจอผีหลังจากที่เดินเล่นมาแล้ว32 รอบ
เว้ยกูงงตั้งแต่แบบทำไมไม่ทิ้งยาให้ปิ๊งถือแล้วถือวิญญาณกูมาชุบแม่งเดินตามกันเป็นขบวนรถไฟเลยสัตว์กูนึกว่ารถแห่
ไอ้เหี้ยแล้ว
ปิงถือของจุกอันนึงถือวิญญาณอันนึงแล้วก็ให้เราไปถือ
ผีไล่กูอยู่
เออ
ยาตามมา
<laughs> ไอ้เหี้ยได้ไงอ่ะ
ตอบ
กูบอกตรงเลยแม่งมาโซนวิญญาณได้ตอนพิธีอ่ะเนี่ย
เขาบอกว่าปิงต้องแบบรัดกุมปิงต้องมีอะไรไว้หนี
โอ้ติดตีแล้วกูพูดตรงเลย
แบบเล่นให้ได้แบบปิงนะ
ผีไล่กูอยู่แทนที่จะบอกให้กูหน่อย
เต็ม
ไอ้เหี้ยเอายามาโยนให้ผีไอ้สัตว์ ปวดหัว
เบลอ
เงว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 
ยังก่อนดีกว่า
อ๋อ
โอ้ย
ไปไหนดีบ้านใหญ่ไงบ้านใหญ่ไงเห็นบอกให้ไปเล่นบ้านใหญ่
แป๊บนึงพี่ อัดแดอัดแดเอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยบลูทูธจัด พ่นควันแบบบลูทูธ ไอ้เหี้ย เข้ามากับบลูทูธ
เหี้ยใกล้หมดแล้วนะ มึงใกล้หมดเลยไอ้สัส
เอาแล้ว ไอ้เหี้ยกันไกลกูหลบกันไกลโอ้ยโอ้ย
เนสหลอกกูไง
อุ้ย
ผีโดดคอนเทนเนอร์กูวิ่งไปถึงแยกกูเจอผีไอ้เหี้ย
กูหลอก
ที่มันโดน
ตกใจเลย
มันพูดรถเหลือง
รถเหลืองไอ้เหี้ยคอนเทนเนอร์เน็ตแม่ง fake news เห็นแล้วที่ตองตายเลย
อ้าวย้ายมาข้างล่างเลย
เอ้ยเปียกันสตาร์เปียกันสตาร์อย่าทำช้า
ไอ้เหี้ยโอ๊ยกันตันอ้อ โดนคอนเทนเนอร์ไหม
เว้ย
เอ้ยมึงไม่สวยกันไหมพวกเหี้ยกูจุกน้ำเหี้ยอะไรเนี่ยเอาเปียดิ
ล่ะมึง
กูเล่นกับตี้นี้ที่ไรแล้วกูโดน fake news เสมอมาไอ้สัส
นิวเฮียโดนหลอกสงสารใช่ไหม
เอ้ยกู
แล้วมันกินอะไรอ่ะ
หลอก รอยเท้าไม่ได้กินมันติดยันกูหลอกรอยเท้ากูหลอกรอยเท้าเป็นไงไอ้เหี้ยกูรอดแล้วไอ้สัตว์ เฮ้ยเหี้ยมันดักหน้า
กูโดนแม่งตั้งแต่วันแรกที่ซ้อมจนวันสุดท้ายอะไอ้สัส
เออ
เว้ย
ไอ้พี่ผมสเตลอยู่พี่
พี่บูมาแล้วเล่นต่อไหมพี่
ผมทิ้งรอยเท้าให้แค่สองขีดพอ
ต่อกันปะล่ะ แล้วแต่
ยามจูอยู่ยามจูอยู่ทำไมเขาดึงยามไม่โดนวะ
ไอ
ปิงส่วนไหมพี่ปิงส่วนไหมดูให้หน่อย
เพราะว่ายามมันเล่นแบบรัดกุม
เกตเล่นต่อไหม
ได้แล้ว
โอ้โห
ยามาเล่นแบบรัดกุมเกิน
กูมีความคาดเดาไหมรัดกุมแดง
ไอเน็ต
ฮะ
ยามบอกเลยว่ายาม
มึงสามโดนแล้วนะกูนั่งดูอยู่นะ
เอ้ย
ยีดูหนังอยู่เลย
เข็มเดียว
แบบมัน ไอ้นี่
ดี
มันอร่อยจังอะ
ไหนอะผมไม่ดูเลยพี่เบิร์ดฉายให้ดูหน่อยดิ
ผมสวดเลย
เอาโดนดักเอาอุ้ยไอ้เหี้ยมันชนสองเส้น
ตัว
ปิดไปแล้ว
เลย
สามแล้วพี่มันสามเส้นแล้วนับนี้ได้ไม่กี่หน่วยวะ120หน่วยแล้ว
เส้น ประมาณ3 หมัด4 หมัดครึ่งแต่ยามจะตายแล้วเดี๋ยวได้เลือดคืนละแป๊บนึง
ได้ <laughs> เหี้ยคือพูดตรงเลย
เหี้ย
<laughs>
ไงเล่นต่อเปล่า
ทำไมกูไม่ช่วยปิงสวดวะ
นี่ไงล็อกสองคนนี้จบแล้วพี่
ตายเลยร้อยเฮียเลยอ่ะ
ต้องใคร
ฮะ
ไอ้สัตว์แล้วต้องสวดมนต์แล้วแทบทำไมอะ
ไป เล่นเวทก็ได้
กูสวด50อุ้ย
ไว้มาแล้ว
วายมาแล้วครับ
อีกปวดจะสีบ่อย
อันแน่ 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 อันเนี้ย แล้วมึงไม่ชุบยามอ่ะไอ้สัตว์
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยก็มันตรวจอยู่ไง
เฮ้ยพี่ตอง ถึงจะอย่างนี้แต่เราสามแท่นนะครับถึงจะอย่างนี้แต่เราสามแท่นนะครับบอกเลย
จะเอายังไงวะ สามโดนนะคะไปเหี้ย
<laughs>
<laughs> ไม่ใช่สามโดน
FF เฮียอะไรอยู่นี่
เย็ดแม่
เอ้ย MBA ด้วย
สามโดสบวกเฟกนิว
มากูพร้อม
ไอ้เหี้ยสามโดนบอก
แล้วกู
fake news ด้วยนะ
ไม่
ต้องฆ่ามันคืนเลยนะเดี๋ยวมันจะมา
มา ผมไม่ให้มันฆ่า
ผีหลุดไม่บอกโดดคอนเทนเนอร์ไปอีกไอ้สัตว์
มานี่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 
บอกแล้วว่าคอนเทนต์
ไอ้สัส
เอา
ไอ้เหี้ยเราตาหลักแหลกูอีก
ไอ้เหี้ยเรียบร้อย กวยดอกหน้าผีไอ้เหี้ย
เว้ย กูขอร้องแล้วกูพูดตรงเลย
ต่อยแม่งเลยถือวิญญาณต่อย
มาเลย ต่อยกูต่อยจริง
เออ
ดาเมโยดาเมเยอร์
ต่อยมันต่อยดิเอา
เฮ้ยเอ้าหนึ่งบาท
ตัดออกแล้ว
เลิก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 ไอ้เหี้ยเล่นเกมอื่นดีกว่าดูทรงละ
แป๊บนึง เฮ้ยคนเราก็ต้องมีผิดพลาด
ปะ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 
ไอ้เหี้ยมันโล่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 ล้าง
เว้ย ผีตาบอดก็ไม่กลัวอะไรวะไอ้เหี้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย สองหมัดไปโอ้ยไอ้สัตว์
ผีบอดสองต่อยยึกยักยึกยักจนผีหายบอดหนึ่งนาที
สามหมัดสามหมัด
ดึงเชิงดึงเชิง
โอ้ยโอ้ยเหี้ย
ผีไฮเดวิลอีกอ่ะ
โอ้ เกมดีเกิน
มั่วนะกะมั่วนะเมื่อกี้เนี่ย
ตีหมัดไปถ้ามันจำเป็นอะ กูพูดตรงๆเลย
<laughs>
อ้ายลมปิดอ้ายโดนดึงตักอ้ายยายตาย
โดนยัดแน่กันตันออก
ทางลงมีอีกหนึ่ง
อย่าเอากันไกลมาสับช้าง
<laughs> โดนยัดเลย
โอ้ยเหี้ยกระตันออกกูขอร้องเลย
วันอาทิตย์ ช่วยด้วยวันอาทิตย์กันตันออกไปตายนะ
อ้า โอ้ย
โอ้ยเสียว
กันตันออก
โอ้ย
นะเสียว
ไปตาย
โอ้ยโอ้ยห้าบาทแล้วห้าบาทแล้วมาเร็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 ว
ตะแกงตะแกง
นี่ แกงจริงแต่แกงจริง
บอกมันขอฮิตนึงด้วย
อ่ะเสร็จยังอีกแค่พันแล้วเร็ว
ขอฮิตนึงขอฮิตนึง
อ่ะพันละ
โอนี้จังโอนี้จังนิดนึง
โอ้ยจังที่เราดิจัง
ไม่ก็พี่ชายไง
ล้าง
บอกเลย
เอ้ย
มาเด้ตาด
ไม่แล้ว
มาม่าสั่งมาม่าสั่งฮิตหนึ่งแม่เรา
อาชิบหาย
ฮิตหนึ่ง
ทิ้งกลายเป็นหิ่งห้อยแน่
เฮ้ยอย่าตายนะ
อยู่ตะแกรงอ่ะ
เพลงลอยมาแล้ว
ดูให้ด้วยเดี๋ยวอยู่บ้านใหญ่นะพี่
ทางสามแยก
อย่าให้เขาหลุด
มันไม่ได้ดูหลังอะผีหลุด
ใช่เหรอ
เออ
กูได้ยากูได้ยาเยอะ
เว้ย
ไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุดอยู่บ้านเล็ก
ผีต้องตายแล้วนะเน็ตโดนที่สี่แล้วนะโดนที่สี่แล้วนะ
ตาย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 ผมบอกเลย
ผีต้องตายแล้วนะ
ตายผมพูดตรง
บ้านเล็กอยู่ปิ๊งวันฮิตแล้วที่บ้านเล็กด่วนๆ
จนตรวจแล้ว
วิ่งไหนวิ่งตรงไหน
บ้านเล็ก
สเปคใครอ่ะ ตัวเหี้ยอะไรยาม
ไม่มันเดินไปเจอยามมันเดินไปจ้ะ
มาเก
จะทิ้งจางก็จะทิ้งจาง
ไปต่อยได้แล้วไปต่อยได้แล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันตาย
พี่ ผมก็จะตายเหมือนกันพี่
เหลืออีกสองฮิตนะเราอ่ะ เราเหลืออีกสองฮิต
ไอ้เหี้ยปิงฮิตเดียวยามฮิตเดียวตอนเนี้ย
ลองยัดไปเร็ว
เฮ้ยผมด้วยหูตายกูบอกเลยผี
ปิงเจอปิงตาย
มึงโดนที่ห้าแล้วนะเน็ตมึงโดนที่ห้าแล้วนะ
ตาย กูบอกเลยผีตาย มีคนตายด้วยมีคนตายบนหัวผม
ปิงตาย ปิงตายปิงตาย
ผีตายไปแล้วผีตายแล้วพี่ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
ไอ้เหี้ย ห้าโดส
ผมพูดตรงพูดตรง แต่มันเดี๋ยวเขาได้กินประคำ
มั่วตลอด
อ้าว <laughs> เอ้า เอ้า
เอา
เอ้า
เอามั่วมั่วมั่ว
เออ เอาไม่มัวไม่มัวไม่มัวหนา เอ้า
เอาไอ้เหี้ยสองหมัดทีอะไรเนี่ย
เอ้า เอาจริงก็จริงละ มาเด็กเอาเฮียกันตลก
เอาจริงเอาจริงอะไรไม่รู้อะแต่เพื่อนมึงทิ้งละ
ใช่เหรอเพื่อนทิ้งผมเหรอ
เออ เพื่อนบอกร้อนเที่ยแล้ว
เออ
เฮ้ยตรงนี้ติดจะตายแล้วเนี่ย
ไม่พี่มันเพิ่งดูดเลือดปิงไปเอง
อ้า
ไม่เตอจะตายแล้วเนี่ย
ตายไอ้เหี้ย
ห่วยเอ้
ร้อนที่ได้เหรอ
ย
ดูมันเตรียมเอามือโอบกอดมึงแล้วเนี่ย
อย่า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 กูขอร้องละ
เพื่อนไปแล้วไปต่อไม่รอแล้วนะจ๊ะ
โอบกอดหัวใจ
บอกแล้วให้เสียบตัวตอง
ของฉัน
เดี๋ยวเฟกนิว
เอาไว้แน่นแน่น
หักเปอร์เซ็นต์ให้เลย
โอบกอดเธอให้นานๆ
ไปประตูไหน99วะ
กูโดดแม่ง
บ้านใหญ่บ้านใหญ่
เออ
<laughs> กูเฟกแท็กซี่ไง
ต้องแก๊กต้องแก๊ก
เขาก็รู้ว่ากูจะต่อยมุมคาโล
อ้าวกดโล
คาโลเตะจังหวะนี้แหละตายตัด พูดเลย
สวน
ไม่ยังก่อนยังก่อน
E A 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 E A
ใจเย็นใจ เย็นใจเย็นเขา เชิงเขาเชิง เขาจะแบบว่าพอเขาเห็นมึงเอาหน้าเข้าไปกลับโดนแน่
ออกประตูออกประตูออกประตูไม่ได้ออกประตูไม่ได้ออกประตูไม่ได้
โอ้โห
โลจะมาแล้วไอ้เหี้ย
ว้า
โอ้
อัปเปอร์คัตคางแตก
<laughs>
อย่างนอนเลยไอ้เหี้ยผี
หวยเอ้ยกูโดนเฟกนิวไอ้เหี้ย
วันฮิตไอ้เหี้ยสงสารสุดละ คอนเทนเนอร์ไหมล่ะมึง
ไม่มันโดดบ้านเหลือเนี่ยมันติดมุมปากอะไรพูดคอนเทนเนอร์ไปก่อน
มันเหลือ
ถือว่าผีโดดไง แล้วผมไม่ได้เฟกนะแต่ผีโดดจริง
เหี้ย